สวัสดีครับ NaJick Muscle นะครับ หรือว่า NaJick วีโก้นะครับ ในสิ่งที่คนติดตามกันเนี่ย อันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนะ คนชอบถามผมใน TikTok นะว่า ดูแลผิวหน้ายังไง ดูแลยังไง มีเคล็ดลับแบบไหน ผมบอกให้ฟิลเตอร์ล้วนๆนะครับ ฟิลเตอร์ล้วนๆเนี่ยคือหน้าที่แท้จริงผมนะครับ เห็นไหม อันเนี้ยคือหน้าที่แท้จริงนะครับ เนี่ยใครที่ดูใน YouTube ผมบอกให้ ผมก็บอกไว้หลายครั้งแล้วกูไม่มีนะครับ ไม่มีวิธีรักษาอะไรเลย ไม่มีนะครับ ฟิลเตอร์ล้วนๆที่มันหน้าเสียใสเนียนขนาดนั้นนะครับ ฟันก็เหลืองนะครับ เดี๋ยวมีคิวอยู่นะ มีคิวไอ้ขูดหินปูนนะครับ <laughs> วันที่ 22 นะครับ อีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ตามหัวข้อคลิปนะครับ ก็ตอบคำถาม Q&A นะครับ ทุกๆ 10,000 sub นะครับ ใน TikTok นะ ผมก็จะมาตอบใน YouTube นะครับ อ่ะ เอาตอบคำถามดีกว่านะครับ นอกเรื่องเป็นนาทีกว่าแล้วนะครับ ก็มาดูคำถามใน IG ก่อนแล้วกันนะครับ ใน IG แม่ง คำถามโคตรน้อยนะครับ คำถามแค่แบบ 3 คำถามมั้ง <laughs> แต่ใน TikTok เยอะอยู่ แต่ผมไม่ได้อ่านเลยนะ ผมไม่ได้อ่านเลยนะว่ากี่คำถาม โอเคครับ 19 คำถาม EP นี้ไม่เยอะนะ 19 คำถามเองนะครับ ก็โอเคแล้วไม่ต้องเยอะนะ มันมี EP นึงอ่ะ ผมจำไม่ได้ EP ไหนไม่รู้ 40 กว่าคำถามอ่ะ อันนั้นอ่ะคือ โห เห็นแล้วท้อเลยนะครับ อย่างเงี้ย แบบ 19 คำถามเนี่ยโอเคนะครับ โอเคนะ คำถามแรกเลย คนแรกเลยนะ ขอสัดส่วนในตอนเพิ่มกล้ามและการกินคร่าวๆ หมายถึงสัดส่วนอาหารใช่ไหมครับ สัดส่วนอาหารตอนเพิ่มกล้ามผมบอกให้ไม่ได้จริงๆ เพราะผมไม่รู้นะครับ <laughs> ผมไม่รู้มันต้องดูว่าตอนจบไดเอทอะไรเท่าไหร่อ่ะ จำผมไว้นะ เอาแคลอรี่ที่ตั้งนะครับ เพิ่มอีก 15% นะครับ 500 แคลก็ได้ ถ้าไม่อยากแบบคิดเครื่องคิดเลขนะ 500 แคลได้เอาที่เป็นค่า maintenance ที่แบบว่าเราควรจะได้รับต่อวันนะครับ ปาดขึ้นไปอีก 500 แคลก็ได้นะครับ แค่นั้นแบ่งเป็นโปรตีนคูณ 2 นะครับ หรือคูณ 1.5 ก็ได้ ถ้ามือใหม่ผมแนะนำ 1.5 นะครับ 1 แต่ผมคูณ 2 นะ คูณ 2 ไขมันคูณ 1 นะครับ แคลที่เหลือลงคาร์โบไฮเดรตหมดแค่นั้นนะครับ เนี่ยตอนเพิ่มนะครับ ง่ายมากนะครับ กินแทบจะเหมือนตอนไดเอทเลย แต่ว่ามันแค่ต่างกันที่พลังงานนะครับ แค่นั้นประมาณนั้นนะครับ คำถามแรกนะ มาคำถามต่อมานะครับ เวทเทรนนิ่งกับ บอดี้เวทนะครับ คำถามจากน้อง TRM นะครับ K TRMK นะครับ เวทเทรนนิ่งกับ บอดี้เวทแตกต่างกันอย่างไรครับ แล้วผลดีผลเสียของทั้งสอง ตอนนี้ตีหนึ่งนะ ผมจะเบลอหน่อย ผมยังโดบกาแฟดำอยู่เลยนะครับ ผลดีผลเสียของ บอดี้เวท กับ เวทเทรนนิ่ง ใช่ไหมครับ ผลดีของมันก่อนนะครับ เอาผลดีนะ เวทเทรนนิ่ง กับ บอดี้เวท เนี่ย แน่นอนครับ ถ้าความหลากหลายในการใช้กล้ามเนื้อ ความหลากหลายในการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะ การหลากหลายที่จะสร้างกล้ามเนื้อยังไงก็ผมพูดตรงๆโง่ๆนะ บอดี้เวทสู้เวทเทรนนิ่งไม่ได้เลย อ่ะ โง่ๆอย่างนี้เลยนะ บอดี้เวทสู้ไม่ได้เลย แต่ว่าข้อเสียของเวทเทรนนิ่งก็คือ 1 นะครับ ข้อหนึ่งเลยนะ ถ้าไม่มีผู้ดูแลแบบว่าครั้งแรกอะเราเล่นผิดอะอาการบาดเจ็บมันจะง่ายมากนะครับ เพราะว่านะครับมุมในการเล่นอะอารมณ์นั้นอะมุมในการเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่รู้อะไรเลยนั่นแหละคือข้อเสียมันจะเป็นช่วงแรกๆมากกว่านะครับข้อเสียถ้าไม่มีคนไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ด้วยหรือคนเล่นเป็นอยู่ด้วยจะลำบากหน่อยนะครับนั่นข้อเสียนะครับ ส่วน bodyweight เนี่ยข้อดีของมันคืออย่างแรกนะเราได้ฝึกพื้นฐานเต็มๆนะครับได้ฝึกการเพื่อให้ร่างกายจดจำว่าแล้วรู้นะครับว่าควรจะจัดการกับน้ำหนักตัวเองได้อย่างไรนะครับถ้าเราสามารถจำกัดไม่ใช่ เขาเรียกไงนะ จัดการพูดผิดนะครับเบลอหน่อยจัดการกับน้ำหนักตัวเองได้นะผมบอกให้นะไปเล่นท่าไหนก็สบายนะครับจริงๆแต่มันไม่ค่อยมีข้อดีข้อเสียเยอะนะมันอยู่ข้อดีข้อเสียก็คือมันอย่างที่บอกอะมันตามที่บอกนั่นแหละนะครับข้อเสียของ weight training ก็คือนั่นแหละก็การกระตุ้นกล้ามเนื้อหรือว่าการอะไรเงี้ยมันอาจจะหลากหลายสู้ weight training ไม่ได้นะครับค่อนข้างที่จะสู้ไม่ได้เลยผมใช้คำนี้นะครับจริงๆ คำถามต่อมานะครับ ยูสแมนเหรอชัญญานะครับกูอ่านผมตกอังกฤษนะครับผมไม่เข้าเรียนอังกฤษเมื่อก่อนอะ ผมอ่านเป็นอย่างเดียวแต่พอแปลไม่เป็นครับสิ่งที่เศร้าที่สุดในชีวิตคุณจิ๊กคืออะไร หรือทำให้จิ๊กไม่อยากอยู่โลกนี้อีกเลยหรือไม่มีครับก็คือการบูลลี่ครับ ผมพูดตรงๆนะ user ก็ ผมเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะครับเป็นมา3ปีแล้วนะครับ หมอวินิจฉัยให้นะครับ มันเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะตั้งแต่ประถมแล้วนะครับก็คือผมเนี่ยเป็นเด็กอ้วนหลังห้องแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจเลยนะครับเลยสักนิดนะครับเป็นเด็กแบบเด็กอ้วนอ่ะคนแบบอ้วนเลยเด็กขึ้นรูปเลยนะตรงนี้เลยเห็นไหมอ้วนๆเลยอย่างนี้เลยนะครับผมโดนบูลลี่โดนแกล้งโดนตบหัวโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็เลือกที่จะปฏิเสธไม่ไปโรงเรียนไม่ได้เพราะต้องเขาเรียกไงต้องทำตามหน้าที่อ่ะพ่อแม่ส่งมาเรียนแล้วเราต้องทำนะครับแต่ไปเรียน ก็ยังโดนรังแก ผมโดนรังแกแม้กระทั่งผู้หญิงนะครับแต่ว่า โดนบูลลี่ทุกวันตลอดเวลาโดนแกล้งทั้งห้องอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเรียกไง เราไม่กล้าเอาคืนเพราะเรากลัวนะครับเพราะว่าเราตัวคนเดียวด้วยนะครับตัวคนเดียวแบบว่าไม่มีใครสู้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่หมายถึงไม่มีใครสู้หมายถึงแบบไม่มีใครที่จะช่วยหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เก็บไว้ตลอดนะครับจนมันเริ่มโถมมาจนถึงแบบแล้วก็หลายเรื่องนะครับจนมาแบบม.4 ม.อะไรเงี้ยก็ เริ่มมีการอาการที่แบบว่า นะครับนั่นแหละก็ พูดตรงๆนะผมเคยลองนะครับอันนี้ไม่เคยเปิดเผยนะผมเคยทดลองนะครับทดลองนี้ตัวเองนะแต่มันไม่สำเร็จนะครับไม่ ทำไปแล้วนิดนึงแต่ว่าไม่สำเร็จนั่นแหละนะครับ สุดท้ายก็มาคิดดูว่า หาสติตัวเองได้ก็ กำเงินไป1,000 กว่าบาทก็ไปหาหมอหมอก็บอกชัวร์นะครับคุยกับหมอชัวร์ วินิจฉัยให้ก็เป็นจริงครับ มียาไหมตอนนี้ ไม่มีเพราะขี้เกียจนะครับผมพูดโง่ๆเลยผมไม่มียากินซึมเศร้านะเพราะว่าผมขี้เกียจกินแล้วนะครับไม่อยากกินแล้วเพราะว่า โรคซึมเศร้าอ่ะมันรักษาไม่หายหรอกผมพูดให้มันแค่บรรเทานะแต่ผมขี้เกียจบรรเทาด้วยการกินยาพูดโง่ๆเลยครับโง่ๆอย่างนี้เลยผมขี้เกียจบรรเทาด้วยการกินยาก็เลยแบบว่า เปลี่ยนตัวเองเอานะครับนั่นแหละนะครับเปลี่ยนตัวเองให้เจอแต่สิ่งดีๆแต่ก็ยังเป็นอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะครับเพราะว่าตัวจริงผมอะ หลังกล้องอะถ้าอยู่กับคนปกติอะเป็นเรื่องปกติเลยแต่ถ้าหลังกล้องแล้วอยู่คนเดียวมันจะอีกแบบนึงผมพูดโง่ๆเลยมันจะเป็นอีกแบบนึงนะครับนั่นแหละ ถึงหน้ากล้องผมจะยังไงก็ช่างแต่ถ้าหลังกล้องผมอยู่คนเดียวอะเป็นอีกแบบนึงแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับคำถามใน TikTok ใน IG หมดละใน IG 3คำถามเองนะครับ คนดูแต่ว่าคนดูประมาณ ไม่กี่ร้อยนะ160เองมั้ง คนดู160มาต่อมานะครับเอาคำถาม16คำถามจริงนะครับ ตอนนี้ใน TikTok มี16คำถามอยากได้ตารางเล่นหน้าท้องกับแขนแบบไม่มีอุปกรณ์นะครับเล่นวิธีไหนได้บ้างอ๋อต่อติดตามเลยครับมีเยอะแยะเลยครับในคอลัมน์อะไรนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ไหมหรือที่จริงไม่ต้องขึ้นหรอกขี้เกียจตัดนะครับ เข้าใน TikTok นะมันจะเขียนว่าแจกโปรแกรมออกกำลังกายในคอลัมน์นะกดเข้าไปเลยมีครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมทยอยทำเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ ลูกค้าผมเยอะผมเลยไม่ค่อยได้ทำนะครับ ยังไงก็ลองทำตามมาดูนะครับมา คำถามต่อมานะครับจากอ่านหาพ่อมึงหน่อยสัส ชื่อ account แม่งจากบ้านนะไปยิมกี่โล10โลครับ ไปกับ20ครับแต่ว่ามันหลายคนอันนี้ผมพูดเลยนะ หลายคนคิดว่ามันไกลนะครับแต่ผมไม่ได้ไกลเลยเพราะผมเอาจิตใจของคนอื่นมาเพราะว่ามีเด็กที่ไปเรียนแถวนั้นอะที่แถวยิมผมอะ บ้านเขาไกลกว่าผมอีก5โลอีกนะครับเขายังขับรถไปเรียนบางทีอะเขาอาจไม่ชอบเรียนแต่มันเป็นหน้าที่ครับเป็นหน้าที่ที่เขาต้องไปเรียนเขาก็ยังไปได้เลยเป็น 3-4 ปีนะครับแต่ผมไปในสิ่งที่ชอบแล้วผมต้องการสิ่งนั้นจริงผมเลยไม่มีปัญหาในการแบบอันนี้นะครับหลายคนชอบแบบเอ้ยเหี้ยไกลขับรถไกลมึงไปทำไมวะไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมอยากได้แล้ว2ครับผมทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยมันก็เหมือนขับรถไปทำงานมันเป็นเรื่องปกตินะครับมันสบายมากนะ เดี๋ยวคนจะบอกว่าไปยิมไกลมันไม่ไกลนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำเราอยากได้มันแล้วก็ เราทำตัวให้จะเอามันอะแล้วก็ เรา กลับทำให้มันเป็นงานมันเลยกลายเป็นเรื่องธรรมดานะครับ10โลไปกลับเนี่ย ไป10โลกับ10โลชิลนะครับบอกให้จริงๆ แต่ไม่ชิลตรงระหว่างทางว่ามันเป็นทางแบบแคบๆนะครับ ผมบ่นเลยนะเนี้ยคนเฒ่าคนแก่ไม่ขับรถไม่รู้เรื่องอะผมพูดโง่ๆเลย <laughs> จริงๆจริงๆเขาผมหลายครั้งแล้วเกือบโดนชนแต่ไม่เคยโดนชนนะเขาชอบออกซอยมาแบบ ออกมาเฉยอะนั่นน่ะผมขอบ่นหน่อยนะครับมันไม่ชิลแค่ตรงนี้นะครับแต่10โลชิลนะครับอันนี้ขอบ่นหน่อยขอบ่นหน่อยนะครับ ดมกาแฟ มาต่อมานะครับ พี่ครับ คือที่บ้านผมซื้อขนมมาตุนเยอะมาก ผมให้ ทำให้ผมอดใจไม่อยู่ครับพี่แก้ยังไง อันนี้น้องเขาเคยถามผมในไลฟ์นะครับ ผมจำได้ ผมบอกให้น้องอ่ะมาถามในนี้เองนะครับ วิธีแก้ของผมนะ โง่โง่มากนะครับ โง่มากนะ คือมันผมทำจริงๆนะ ผมเอาขนมไปให้เพื่อนกิน จริงๆผมพูดจริงๆนะครับ ผมเอาขนมไปให้เพื่อนกิน ถ้าที่บ้านซื้อมา แต่ ผมแก้ปัญหาด้วยการนะครับ ถ้าผมจะไปซื้อเองอ่ะ ผมแก้ด้วยการที่แบบสมมุติไปร้านของชำนะ ผมถือเงินไปแค่20อ่ะ จริงๆ ผมเอาเงินพกไปแค่20บาท นอกนั้นอีกเป็นร้อยเป็นพันผมเก็บไว้นะครับ จริงๆ เก็บไว้ ที่ไม่ได้เอาไปด้วยนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเป็นที่บ้านมาซื้อตุนไว้ให้อ่ะ ส่วนใหญ่อะผมจะเอาไปโรงเรียนเอาไปให้เพื่อนนะครับ จริงแบบพวกมึงกินอะไรกูไม่แดกนะครับ แค่นั้นอารมณ์นั้น อันนี้คือวิธีแก้ที่โง่มาก แล้วก็ ง่ายที่สุดอะ ได้บุญแต่ว่าเสือกดีต่อเรา แต่มันไม่จำเป็นที่แบบว่าเราต้องอดครับ เราแค่ให้โควต้าตัวเองว่าเนี่ยทำตามเป้าหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วเราค่อยมาแบบ ทำตามเป้าแล้วคิดสัก2ถุงมันจะเป็นที่อะไรวะอะไรเงี้ย ใช่ไหม ผมบอกให้ว่าหุ่นดีมันไม่ได้วัดกันที่แบบว่าขนมแค่ถุงเดียว2ถุงนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราทำดีได้ตลอดไหม อย่างที่ผมบอกอะ แค่เราอยู่ในกฎ 70-30 อะ กินดีสัก70อย่างเงี้ย กินเหี้ยสัก30มันไม่เป็นไรหรอกนะครับ เราแค่แบบว่าออกกำลังกายหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มาแล้ว มันอยู่ที่เราสามารถสื่อสารกับร่างกายว่ากูต้องการทำอย่างนี้ตลอดไหมนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงรูปร่างมันคือการแบบว่าทำตลอดนะครับ ถ้าเราทำตลอดก็แดกไปเถอะวันละถุง2ถุงอะนะครับ คนปกติไม่เป็นไรหรอกนะครับ กินไปเถอะนะครับ จริงๆ แค่ฝึกเอาอะนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นว่าไม่กินหรอกนะครับ แต่วิธีแก้ของผมง่ายมาก ผมเอาไปให้เพื่อนเลยจริงๆนะครับ ขอวิธีลดน้ำหนักไปแบบผอม แบบนี้กล้ามไม่เอา ภายใน ไม่เอากล้ามอะ แบบขี้ก้าง อ๋อ ลดไขมันแบบขี้ก้าง เอาหุ่นแบบขี้ก้างเลยนะครับ ไม่เอากล้ามภายใน1ปีผมบอกให้นะ ไม่มีทางที่กล้ามขึ้น ถ้าเรามีความคิดนี้นะครับ ไม่มีทางที่กล้ามขึ้น เผลอๆนะ สุขภาพไม่ดี ผมจะบอกว่ากึ่งด่าก็ได้นะครับ แต่ผมพยายามไม่อยากให้แบบว่าหลอกตัวเองด้วยกันแบบว่า ไม่อยากมีกล้ามเนี้ย มันไม่มีทางครับ เพราะถ้าเราคิดแค่นี้มันไม่มีทางครับที่จะได้กล้ามนะ จริงๆ แล้วผมมีแนวโน้มนะ ถ้าผมให้วิธีไปนะ สุขภาพคุณไม่ได้ดีเลยนะครับ มีวิธีเดียวเลย ลดน้ำหนักแบบขี้ก้างไม่มีกล้ามอ่ะ อดครับ จริงๆนะครับ อดอย่างเดียว อดและกินน้อยอ่ะ แล้วแบบขี้ก้างอ่ะ สุขภาพไม่ดีนะ แต่ไม่เอากล้ามใช่ไหม ภายใน1ปีที่จริงผมบอกให้ 4 เดือนก็วูบแล้วนะครับ จริงๆ มันมีวิธีเดียวเลย น้ำหนัก ลดน้ำหนักให้ไปผอมแบบขี้ก้าง อดนะครับ จริงๆ อดออกกำลังกายเยอะๆ อดอาหาร ออกกำลังกายเยอะ อดอาหาร แต่ ผมพูดโง่ๆเลยนะ วูบนะครับ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเรามีความคิดนี้ไม่มีทางได้กล้ามหรอกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ จริงๆ สุขภาพไม่ได้ดีขึ้น ไม่คุ้มนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ค่อยๆลด อยากให้อธิบายเรื่องสารอาหารที่ควรกินปริมาณต่างๆสำหรับการสร้างกล้ามลดไขมันหน่อยครับอย่างละเอียดครับ โอ้อย่างละเอียดเลยเหรอโง่ๆมากนะ อันนี้ โอ้ คลิปจะนานไหมวะ คลิปจะนานไหมวะนะครับ อธิบายสักหน่อยก็ได้ช่างแม่งนะครับก็ทำเพื่อคนดูแล้วกันนะครับ ลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อนะครับกฎนี้นะทำได้นะสำหรับคนที่เอาโง่ๆเลยนะ มือใหม่กับคนที่ออกมาแล้วไม่เคยจริงจังกับการเปลี่ยนหุ่นเลยนะครับทำได้นะครับแต่มือฉมังนะผมบอกให้มันอาจจะต้องมีบางอย่างอ่ะมือฉมังพวกมืออาชีพอ่ะจะต้องมีบางอย่างถึงจะทำได้อ่ะนะครับแต่มือใหม่อ่ะธรรมชาติทำได้จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณแบบผมว่าไม่เกิน7เดือนหรอกทำได้นะครับ เพราะอะไรไม่เกิน7เดือนผมเกินเลยนะร่างกายมันปรับตัวได้นะครับแค่นั้นนะครับแต่ว่าประมาณ 6-7 เดือนแรกมันทำได้นะครับวิธีนะ กินอาหารให้ดีเหี้ยๆเลยนะครับวิธีแรกนะครับหาค่าพลังงานที่เราต้องกินต่อวันแน่ๆนะครับผมแนะนำนะเข้าเว็บที่นะครับ ถ้าจะคำนวณในเว็บนะเว็บที่มันถามเรื่อง NEAT อ่ะอันนั้นตรงจริงนะ NEAT ก็คือการ active ระหว่างวันไม่รวมออกกำลังกายนะครับ ที่ถ้ามันถามอ่ะอันนั้นตรงแต่ที่จริงมันปกติมันใส่ให้อยู่แล้วนะครับก็ เอาง่ายๆไปหาแคลอรี่ที่เราต้องรับต่อวันก่อนที่ไม่บวกไม่ลบนะ ที่แบบเป็นค่า maintenance นะครับmaintenance ปุ๊บนะครับผมแนะนำให้ปัดขึ้นสักนิดนึงเกินสักนิดนึงนะครับ100-200 แคลก็ได้จริงๆนะครับ ปัดขึ้นสักนิดนึงนะครับแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์อาหารเลยนะครับอย่างแรกนะ แต่เปอร์เซ็นต์อาหารเนี่ยมันไม่ชัวร์มันต้องไปลองเองนะครับ 40% โปรตีนนะครับ 40% คาร์โบไฮเดรต 20% ไขมันดีนะวงเล็บไขมันดีเดี๋ยวบอกให้ว่าทำไมต้องไขมันดีนะครับ ไขมันดีนะ2นะครับสิ่งที่ต้องไปทำนะ ออกกำลังกายในรูปแบบนะ ในโจทย์มันคือสร้างกล้ามเนื้อนะยังไงก็ต้องออกกำลังกายที่มันสร้างกล้ามเนื้อนะครับจะเหี้ยอะไรก็ช่างต้องออกที่มันแนวสร้างกล้ามเนื้อ weight training bodyweight ก็ได้นะครับจริงๆ weight training ดีสุดนะครับ weight training นะครับออกในรูปแบบ hypertrophy นะครับกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ได้ดีสุดนะครับเอาง่ายๆเลยนะ8-12นะครับอ่ะที่จริงไม่จำเป็น8-12หรอกขอให้หมดแรงอะนะครับเล่นส่วนไหนขอให้หมดแรงไปเลยนะครับ4เซต5เซตแล้วแต่โปรแกรมที่ออกแบบเลยแต่ขอให้หมดแรงสมมติ10ทีหมดแรงนะ11ไม่กระดิกอารมณ์นั้นนะครับจริงๆหมดแรงหมดจริงๆนะครับกินอาหารตามนี้นะครับนอนนะครับ นอนสำคัญมากนะครับ การนอนมันจะทำให้แบบฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างนะครับ อารมณ์นั้นนะครับแล้วก็ ไขมันดีนะครับที่ผมบอกไขมันดีมันทำให้ฮอร์โมนเพศชายสูงนะครับ ฮอร์โมนเพศชายสูงปุ๊บสร้างกล้ามง่ายนะครับไขมันดีมีการ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะไล่ไขมันเลวออกนะครับง่ายๆเลยนะครับกินไขมันดีในสัดส่วนที่คำนวณ ให้คำนวณเมื่อกี้แต่ต้องไปลองทำเองนะครับถ้าไม่ work ก็คือไม่ work นะครับ ถ้าไม่ work ก็ไปปรับเปลี่ยนเอาเองนะครับว่าต้องกินเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผมไม่รู้นะครับแล้วแต่คนนะครับ ประมาณนั้นอันนี้คร่าวๆนะครับ แบบละเอียดไม่ได้คลิปมันยาวนะครับ พี่ผมถามหน่อยครับผมไม่ออกกำลังกายเป็นเซตๆและ พอผมกลับมานอนมันปวด แถวกล้ามเนื้อหน้าแขนพวกท้อง พอวันต่อมาหายเป็นเพราะอะไรครับ ฟื้นฟูไงครับ เป็นเรื่องปกติครับ ถามว่าเป็นอะไรใช่ไหม เป็นเรื่องปกติครับ <chuckles> ออกกำลังกายเป็นเซตๆพอกลับมานอนตื่นมาอีกวันปวดใช่ไหม ปวดแขนปวดท้อง แต่พออีกวันหนึ่งหายเป็นเรื่องปกติครับ <chuckles> เป็นเรื่องปกติของมือใหม่นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อมันถูกทำลาย มันซ่อมแซมยังไม่เสร็จ มันไม่มีทางที่แบบอันเนี้ยมือใหม่ที่ซ่อมทีเดียวอะนะครับ แต่ว่ามันแล้วแต่ระบบอนาบอลิกของแต่ละคนนะครับว่ามันสามารถฟื้นฟูซ่อมแซมได้ขนาดไหนนะครับ แล้วแต่คนแต่ฟันธงให้คือเป็นเรื่องปกตินะครับ คำถามต่อมานะครับ จากโมซาร่านะ โมเมซาร่านะครับ test ตัวไหนเฮียนะครับ เอาเฮีย ก็ test ก็มี test E test H test อะไรไงนะครับ ก็ test ตัวไหนเหรอ E นะครับ อ่ะ test ตัว E แล้วกันนะครับ ใน YouTube จะตรงหน่อยนะครับ จะเป็นอะไรที่ตรงหน่อยนะครับ cardio ช่วง diet กี่นาทีต่อสัปดาห์ดีครับ 120 เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด 180 สัปดาห์ ถ้าตามประสบการณ์นะ 150 ต่ำไป ปกติอ่ะเขาให้ทำ 150 สัปดาห์ขั้นต่ำใช่ไหม ขั้นต่ำต่อสัปดาห์ เพื่อให้เห็นผลใช่ไหม แต่ผมมองให้ 150 ถ้าจากประสบการณ์นะ แล้วก็จากที่ train มาน้อยมากจริงๆ 150 นี่น้อย น้อยมาก ผมแนะนำให้แบบ 180 up นะครับ เริ่มต้น 180 นะครับ ผมอยากได้หุ่นแบบพี่ อยากได้หุ่นแบบจิ้งจกเบ่งกล้ามนะครับ ทำยังไงบ้างครับ จริงๆนะ ง่ายมากนะครับ ออกกำลังกาย กินอาหาร ทำเรื่อยๆ แค่นั้นนะครับ ทำเรื่อยๆ หาแรง motivation ตลอดนะ ผมหาแรง motivation ทุกเวลานะครับ ทุกเวลาไม่จำเป็นต้องเป็นนักกล้ามนะ เนี่ย อย่างแบบแมนยูผมก็ดูคริสเตียโนโรนัลโด ดูเมสซี่ ดูอะไรเงี้ย หาอะไรก็ได้ที่เราแบบว่าเขาต้องการที่จะเป็นสิ่งที่เขาอยากเป็นอ่ะ ผมก็ดูนะครับ ดูพี่หัวไข่ ดูพี่คูนมัสเซอร์แมน ดูแบบทุกคนนะครับ ดูพี่ตูนวีแกนอาจารย์ ดูอาจารย์เป็นแบบอย่างอะไรเงี้ย พี่ปั้มไดมอนด์แมส ดูทุกคนเลย ดูพวกฝรั่งก็มีนะ อันเดีย พวกแบบเซอร์กิโอ โอลิเวอร์ อะไรเงี้ยนะครับ ดูไว้นะครับ จริงๆ นั่นแหละ แรง motivation มันแค่ทำได้ตลอดนะครับ สอนคำนวณสารอาหารตอนลดไขมันหน่อยครับ ง่ายมากครับ ทำ calorie deficit นั่นแหละ ง่ายๆมากครับ แล้วกินอาหารดีๆ ครบ5หมู่ครับ จริงๆ สารอาหารนะ ทำ calorie deficit แล้วเหมือนไอ้เพิ่มกล้ามเมื่อกี้ก็ได้จริงๆ แต่ calorie deficit อะนะครับ แค่นั้นนะครับ จริงๆ กลับไปดูคอมเมนต์เมื่อกี้เลยนะครับ ว่าสัดส่วนเป็นไง มาต่อมานะครับ ซันนี่แมวจรนะครับ พี่คิดว่าส่วนไหนของพี่ด้อยที่สุดครับ แล้วจะมีวิธีแก้ไง ส่วนไหนด้อยสุดเหรอ อกครับ อกเลยนะครับ อก ไหล่หลัง ไหล่เนี่ย ที่จริงไหล่ก็หมดเลยอะ ไม่ใช่แค่ไหล่หลังอะ ผมว่าไหล่หมดเลย หน้าแขนมัดนอก หลังแขนมัดใน ท้องนี่ไม่กล้าพูดเพราะยังไม่เคยแห้งจัดนะครับ เพราะว่าท้องเนี่ยผมเล่นมันบ่อยมาก แล้วก็ ยังไม่รู้ว่ามันเด่นอันไหน เพราะว่ายังไม่เคยแห้งจัดครับ ไม่เคยกดแฟตต่ำกว่า10เลยนะครับ ต่ำสุดก็แค่12นะครับ ท้องไม่พูดแล้วกันนะครับ เอาไว้ก่อน หลังนี่แทบจะทั้งแผงอะ หลังนี่คือหนักมากนะ หลังนี่คือแบบหนักจริง แล้วก็ก้นนะครับ ก้นนี่คือโอ้โหไม่มีเลย ทุกส่วนว่ะ กูพูดว่าทุกส่วนก็จบแล้วนะครับ น่าจะทุกส่วนอะนะครับ ได้แล้ววิธีแก้ก็ง่ายๆครับ กระตุ้นมันครับ เล่นไปเรื่อยครับ แค่นั้นนะครับ ต่อมานะครับ ยกดัมเบลน้ำหนักเท่าเดิมมาหลายเดือน กล้ามใหญ่ๆขึ้น เมื่อหลายเดือนกล้ามใหญ่ขึ้น แต่ยกได้จำนวนครั้งเท่าเดิมแบบนี้ต้องทำอย่างไรถึงจะพัฒนาขึ้นได้อีกครับ มันต้องดูนะว่าพัฒนาอะไรนะครับนะอย่างแรกนะเราต้องถามตัวเองก่อนพัฒนาอะไรนะครับ คือยกน้ำเบลน้ำหนักเท่าเดิมอะ มาหลายเดือนนะครับ กล้ามใหญ่ขึ้น แล้วก็ยกจำนวนครั้งเท่าเดิมแบบนี้ แบบไหนพัฒนาเชื่อผมนะ ถ้าอะไรเดิมๆอะมันไม่พัฒนาอยู่แล้ว มันปรับตัวได้นะครับโง่ๆเลยนะครับ แต่ต้องไปดูนะว่าพัฒนาอะไรนะครับ พัฒนาเรื่องน้ำหนัก พัฒนาเรื่องความเขาเรียกไง ทนทานอะไรเงี้ย ทนทานก็จำนวนครั้ง น้ำหนักก็ทั้งแข็งแรงแล้วก็ใหญ่ขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอะไรที่มันเดิมๆไม่พัฒนาอยู่แล้ว เพราะมันเดิมๆนะครับ ขอวิธีการละเอียดแบบละเอียดหน่อยครับ คุมอาหารออกกำลังกายครับ จริงๆละเอียดสุดละ ต่อไปเมื่อกี้ละนะครับว่าทำแคลอรี่ให้ deficit แล้วก็ออกกำลังกาย cardio นะครับ แค่นั้น มีแค่นี้จริงๆอันนี้คือละเอียดละนะครับ สัดส่วนการกินอาหารใช่ไหม 40 40 20 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ 40 30 30 ก็ได้นะครับ 40% โปรตีน 30% คาร์โบไฮเดรต 30% ไขมันก็ได้ ต้องไปลองดูนะครับ ว่าร่างกายเรามันตอบสนองแบบไหนนะครับ ลองทำดูนานๆหน่อยแบบว่า ลองกินชุดนี้ดูสัก 3 สัปดาห์นี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอถัดมาอีก 3 สัปดาห์ลองกินใหม่ดิ แต่แคลอรี่ deficit เหมือนกันแบบไหนดีกว่ากันก็เอาแบบนั้นแหละนะครับ เนี่ยละเอียดสุดละ มันมีแค่นี้จริงๆนะครับ กินแต่แป้งโปรตีนต่ำ คำถามสุดท้ายนะ กินแต่แป้ง โปรตีนต่ำจะสร้างกล้ามให้ใหญ่ขึ้นได้ไหม สายงบน้อยจะจัดช่วงนี้จนกินได้วันละ100วันละ100นี่ผมบอกให้นะเยอะแล้วนะครับ วันละ100ก็เยอะแล้วนะครับ จริงๆสำหรับผมอะผมก็วันละ100ครับ ตอนที่ผมสร้างกล้ามจริงๆผมก็วันละ100ครับ ผมวันละ80 บาทด้วยซ้ำจริงๆครับ แป้งน้อยโปรตีนต่ำสร้างกล้ามไหม สร้าง แต่ใช้เวลาหน่อยอะพูดโง่เลย ใช้เวลาหน่อยแต่อย่าทิ้งออกกำลังกายนะครับอ่ะแค่นี้เลยนะครับ สร้างแต่อย่าทิ้งออกกำลังกายนะครับ ประมาณนั้น ทำไปเถอะนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็กี่นาทีวะเนี่ย20กว่านาทีนะครับ เนี่ย Q&A 50,000 50,000K TikTok นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม TikTok แล้วก็ YouTube NaJick Muscle นะครับ TikTok NaJick Vigo นะครับ ลูกศิษย์พี่ตูนวีแกนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามไปตลอดนะครับ มียังไงถ้าครบ 60,000 แล้วเจอกันอีก EP นะครับ ยังไงก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ